มาเป็นผู้จัดการโรงงานป้าไหม ส่วนหมี่คุกขายแฟรนไชส์พ่อหนุ่มกับป้าร่วมหุ้นกัน โอเคไหม
เสร็จแล้วบีม
ก็บอกแล้วไงว่าไม่กินไอ้พวกขาหมีคุกเรา เลิกกัน
น้องดาววีคิดสมาย
แป๊บนะบีมใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วบีม
ก็บอกแล้วไงว่าไม่กิน
บีม ทำไมทำแบบนี้ล่ะนี่มันของโปรดบีมนะ
แต่ก่อนนะใช่แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ของโปรดของบีมอีกต่อไป
บีม วันเวลาเปลี่ยน ใจบีมก็เปลี่ยนไปใช่ไหม
เออใช่ ฉันจะบอกอะไรแกให้นะว่ามันเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วด้วย วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ฉันจะพูดดีๆกับแก ไอ้พวกขาหมีคุก เรา เลิกกัน
บีมเดี๋ยวก่อนบีม
หืมอร่อยอ่ะ มิ้วขออีกได้ไหมอ่ะยังไม่อิ่มเลย
โอ้โห จะกินไหวเหรอบีม
ไหวสิ เอามาเถอะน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 ะ
ก็ได้
เย้ ใจดีที่สุดในโลกเลย
คุณบีมครับ
อ้าว คุณเดียว สวัสดีค่ะ
งานที่มาสมัครไว้ ให้มาสัมภาษณ์พรุ่งนี้ได้เลยนะครับ
จริงเหรอคะคุณเดียว บีมดีใจที่สุดเลยค่ะ
บีม
อ้าวมีอะไรคุณ
นี่
นี่มันกุญแจรถคุณออมนี่
ใช่ คุณออมให้ไปเปลี่ยนแบต เราไปนั่งรถเล่นกัน
เฮ้ยไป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 กำลังขี้เกียจทำงานอยู่พอดีเลย
เราไปนั่งรถหรูกัน
ไปค่ะ
มีคุกได้แล้วครับคุณลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
หืม ที่รักดูไอ้พ่อค้าขายหมี่คลุกคนนี้สิหน้ามันตลกจังเลยเนาะ
บีม
เราไปกันเถอะค่ะที่รักบีมได้กลิ่นหมี่คลุกแล้วบีมจะอ้วกแหละ
นี่ค่ะนี่ค่ะคุณจุ๋มร้านที่ฟ้าบอกว่าเขาเอาลูกชิ้นโรงงานเรามาขาย
ป้าป้า นี่พ่อค้า
ครับ จะมาซื้อหมี่คุกเหรอครับ
เปล่าจ้าป้าแค่จะมาบอกว่าลูกชิ้นที่พ่อค้าใส่ในหมี่คุกอะมาจากโรงงานป้าเอง
จริงเหรอครับ
จริงสิ พ่อหนุ่มนี่เก่งนะสามารถเอาลูกชิ้นป้ามาต่อยอดได้แถมทำอร่อยอีกด้วย
ขอบคุณครับ
เออพ่อหนุ่มป้าอยากจ้างพ่อหนุ่มให้ไปช่วยวิเคราะห์ลูกชิ้นที่โรงงานป้าหน่อยว่าช่วงนี้ทำไมยอดมันตกมาก
จริงๆ ผมไม่ต้องไปโรงงาน ผมก็วิเคราะห์ได้เลยครับ พอคู่แข่งของป้าเยอะขึ้น การตลาดจึงเป็นสิ่งจำเป็น ป้าต้องโปรโมททางช่องทางโซเชียลครับ คนจะได้เข้าถึงได้
อืม เก่งมาก มาเป็นผู้จัดการโรงงานป้าไหม เงินเดือนห้าหมื่นห้าส่วนหมี่คุกขายแฟรนไชส์พ่อหนุ่มกับป้าร่วมหุ้นกันโอเคไหม
โอเคครับ ขอบคุณนะครับป้า
ว่าไง ไอ้พ่อค้าหมี่คลุก ได้ข่าวว่าโดนแฟนทิ้งเหรอ
พ่อหนุ่มโดนแฟนทิ้งมาเหรอลูก
ใช่ครับ พอเขาได้เป็นพนักงานที่นี่ เขาก็แอบนอกใจผม แล้วไปคบกับผู้ชายคนนั้นครับ
หืมทำตัวแบบนี้ยังมีหน้ามาเยาะเย้ยคนอื่นอีก ไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าจัดการให้
จัดการเหรอครับ
คุณออมครับ แต่นี่มันเป็นเรื่องภายในบริษัทนะครับทำไมคุณออมต้องใส่ใจคนนอกด้วยล่ะครับ เขาเป็นแค่ป้าแก่ๆที่ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านเองนะครับ
หรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ป้าแก่ๆที่เธอพูดถึงคนนี้แหละ เขาคือ เจ้าของโรงแรมนี้
ฮะ เจ้าของโรงแรม
พนักงานของฉันจะต้องไม่มีเรื่องชู้สาว คุณออมคะ
ค่ะท่าน
รบกวนไล่สองคนนี้ออกจากโรงแรมฉันด้วยค่ะ
ได้ค่ะ คุณเดี่ยว คุณบีม
ครับ
ค่ะ
นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉัน ไล่พวกคุณออก
ไม่นะครับ ผมขอโทษครับ ให้โอกาสผมเถอะนะครับคุณออม ผมจะเลิกกับบีมเดี๋ยวนี้เลยครับ
คุณน้องคะอย่าไล่บีมออกเลยนะคะบีมก็จะเลิกกับเดี่ยวเหมือนกันค่ะ
คุณออมคะ แล้วฉันมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะประกาศตรงนี้ว่า คุณมิ้ว จะมาเป็นผู้จัดการโรงงานลูกชิ้น และหุ้นส่วนแฟรนไชส์หมี่คุกของฉันอีกคนหนึ่งค่ะ
ค่ะท่าน
มิวเรากลับมาคืนดีกันนะบีมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วบีมจะเป็นแฟนที่ดีของมิวนะ นะมิวนะบีมรักมิวนะ
มันสายไปแล้วล่ะบีม เราต่างคนต่างอยู่เถอะ
ไม่นะมิวอย่าทำแบบนี้มิว
อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้ว ไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลย
ทำให้มากที่สุดคือความดี มีให้มากที่สุดคือน้ำใจ ให้ให้มากที่สุดคือให้อภัย และจำขึ้นใจให้มากที่สุดคือบุญคุณ เกิดเป็นคนจงอย่าเนรคุณใคร
รูปหล่อถ้าข้าวไม่พอมาเติมได้นะ ข้าวฟรีเติมได้ไม่อั้น
ได้ครับขอบคุณครับ
นั่นไงวะร้านกะเพราถาดที่ฉันบอก ว่ากลิ่นลอยเข้าไปในบริษัททุกวัน คุณลูกหมูเขาไม่ว่าบ้างเลยหรือไง
ถ้าเขาว่าเขาคงว่าไปนานแล้วละหยก
เท่าไหร่ครับ
สิบบาทเหมือนเดิมรูปหล่อ
นี่ครับ
ครับ
แกว่าพ่อค้าหนุ่มแบบนั้นมันจะทำอร่อยไหม ฉันเห็นแต่พวกพนักงานเงินเดือนต่ำกว่าหมื่นห้ามาซื้อกิน
ฉันไม่รู้ ฉันก็เพิ่งมาทำงานพร้อมแกเนี่ย ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปลองชิม ไปหวัดดีจ้ะพ่อหนุ่ม
ขายอะไรจะเนี่ย
สวัสดีครับขายกะเพราถาดครับข้าวฟรีนะครับเติมได้ไม่อั้น
อ๋อ แต่ถ้าไม่อยากเติมข้าว เติมเส้นแทนได้ไหม พอดีฉันอยากกินข้าวผัดกะเพรากับเส้นเล็กอะ
ส่วนฉันก็อยากกินกับเส้นเหลืองอ่ะ
ไม่มีหรอกครับร้านผมมีแค่กะเพราถาดแล้วก็ข้าวเปล่าฟรี
งั้นฉันเอากะเพราถาดหนึ่งที่ไม่ใส่พริกไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่กะเพราแล้วก็ไม่ใส่ไข่ดาวเอ๊ะหรือว่าไม่เอาแล้วดี
พวกคุณเป็นพนักงานใหม่ของที่นี่เหรอครับแล้วมาทำงานที่นี่ได้นานหรือยัง
พวกฉันเพิ่งมาบรรจุได้สามวันถามทำไมเหรอจ๊ะพ่อค้าจะจีบฉันเหรอคิวยาวหน่อยนะพอดีฉันเกิดมาสวยน่ะ
ฉันก็คิวแน่น ขอโทษด้วยนะพ่อค้า คะแนนเต็มหนึ่งร้อยอย่างน้อยต้องได้เก้าสิบเก้า
พอแล้วยายวาเดี๋ยวเราจะอดกินฝีมือกะเพราถาดพ่อค้าคนนี้เอากะเพราถาดสองที่จ้ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
กะเพราถาดถาดละสิบบาทครับสองถาดก็ยี่สิบ
เฮ้ยทำไมถูกจังพ่อค้าเอาของเกรดต่ำมาทำหรือเปล่าเนี่ย
นั่นสิ พวกฉันกินเข้าไปแล้วจะปวดท้องหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวหรอกครับร้านผมใช้วัตถุดิบอย่างดีมีคุณภาพขายในราคาย่อมเยา
อ๋อ เราขายแบบนี้จะได้อะไรอ่ะ จะรวยกี่โมงคะ
ผมไม่ได้ขายหวังรวยหรอกครับ ผมก็แค่อยากให้พวกพนักงานได้กินของดีๆ มีคุณภาพ ในราคาที่ไม่แพง ถึงกำไรจะได้แค่สองบาท หรือไม่ได้เลย ผมก็ไม่ซีเรียสหรอกครับ
หรอพ่อค้า ไม่หวังรวยจริงหรอ
ใส่ซอสสักหน่อย หืม หืม ไข่ดาวกรอบดีนะ หืม นี่พ่อค้า
ฉันว่าพ่อค้าอยากรวยหน่อยก็ดีนะเพราะขายกะเพราถาดสิบบาท ต่อให้ขายทั้งชาติก็ไม่น่าจะรวย
ระวังโสดไปยันแก่นะพ่อค้า ผู้หญิงสมัยนี้เขาไม่ชอบผู้ชายรายได้ต่ำ
รวยไปก็ไม่ได้แล้วหรอกครับ การมีน้ำใจเห็นอกเห็นใจต่อเพื่อนมนุษย์ เป็นสิ่งที่สำคัญกว่า พวกคุณก็ยังอายุไม่มาก ลองเปิดตาเปิดใจ เปลี่ยนมุมมองความคิด ตอนนี้ยังไม่สายนะครับ เมื่อไหร่ที่พวกคุณเข้าใจในสิ่งที่ผมทำ พวกคุณก็จะมีความสุขอย่างแท้จริง
พวกฉันมีความสุขอยู่แล้วจ้ะพ่อค้า ไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนอะไรเลย
จริง เผลอๆ มีความสุขกับพ่อค้าอีกนะ เอารีบทำพวกฉันหิว ทำเสร็จแล้วก็เอาไปวางไว้ที่โต๊ะนะ
ขอข้าวเยอะๆนะจ๊ะ นี่จ้ะ ไม่ต้องทอน
โอมามิ เป็นกะเพราที่อร่อยมากเลยโยก ฉันไม่เคยกินกะเพราที่ไหน อร่อยเท่าที่นี่มาก่อนเลย
ฝีมือแบบนี้ทำขึ้นห้างขายดีเลยนะวะ ฉันไม่เข้าใจจริงๆ รสชาติอร่อยขนาดนี้ แต่ขายแค่สิบบาท บ้าไปแล้วมั้ง
เออ น่าสิ แต่ก็ดี เราจะได้กินอาหารอร่อยในราคาที่ถูก
ทำอะไรกันจ้าสาวๆ ดูท่าทางอร่อย แถมอารมณ์ดีด้วย
อ้าวคุณลูกหมู พวกเรากำลังกินกะเพราถาดของพ่อค้าหน้าบริษัทอยู่ค่ะ
อร่อยมากเลยนะคะ แต่ขายแค่สิบบาท หยกไม่เข้าใจเลยนะคะ ยังหนุ่มยังแน่น น่าจะไปหาอะไรทำที่มันได้เงินเยอะกว่านี้ จะมาขายกะเพราทำไมก็ไม่รู้ เสียเวลา
พวกเธอรู้ไหม ว่าทำไมเขาถึงขายกระเพราถาดให้พนักงานทุกคนแค่สิบบาท
ทำไมเหรอคะคุณลูกหมู
เมื่อก่อน พ่อค้าคนนั้นเขาเป็นคนที่รวยมาก แต่มีนิสัยไม่ดี ไม่มีน้ำใจ เอาแต่ใจตัวเอง พูดจาไม่สนโลก ไม่เห็นใจใครทั้งนั้น เขาคิดว่าเงินคือที่สุดของชีวิต และซื้อทุกอย่างได้ตามที่เขาต้องการ
ฉันสั่งกี่รอบแล้วเธอไม่ฟังคำพูดฉันเลยใช่ไหม แม่บ้านฉันสั่งเธอห้ามเอาน้ำซุปน้ำแกงของบริษัทห่อกลับบ้านเธอยังจะทำอีกทำไม ส่วนลุงมาทำงานแต่ละวันก็ออดออดแอดแอดยังมีหน้ามาขอเบิกงานล่วงหน้าอีกเหรอ
พอดีผมจำเป็นต้องเอาเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล ของภรรยาผมครับ
ไม่ให้ ฉันไม่ให้เบิก มันไม่ใช่ธุระโครงการอะไรของบริษัทเมียลุงไม่ใช่เมียฉัน
แต่ว่า
ไม่ต้องแต่ นับตั้งแต่วินาทีนี้พวกเธอไม่ใช่พนักงานของบริษัทนี้ต่อไป
โห ทำไมใจร้ายขนาดนั้นคะเนี่ย
ก็นั่นแหละ แต่พอเวลาผ่านไป กลับเป็นภรรยาของเขาเองที่ป่วยหนัก
ทำไมถึงรักษาไม่ได้ ผมมีเงินหมอจะเอาเท่าไหร่หมอบอกผมมาเลย สิบล้านยี่สิบล้านผมก็จ่ายไหว รักษาภรรยาผมให้หายทีนะครับหมอ ผมขอร้อง
คนบางคน อาจจะคิดว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง แต่ในความเป็นจริง มันไม่สามารถซื้อทุกอย่างที่เราต้องการได้ และในตอนนั้น ที่เขาทำใจที่จะเสียภรรยาไป
ลูกหมูผมขอโทษ ผมไม่รู้จะหาวิธีไหนแล้ว
ท่านประธานคะ
แม่บ้าน เธอกลับมาทำไม ฉันไล่เธอออกแล้วนะ
ทราบค่ะ แต่หนูจะมาขอบริจาคอวัยวะให้คุณลูกหมู
จริงเหรอ เธอพูดจริงเหรอ ทำไมเธอถึง
ไม่มีอะไรหรอกค่ะท่านประธาน หนูก็แค่อยากช่วยให้คุณลูกหมูหาย ชีวิตคนเราเกิดมาหนึ่งครั้ง ถ้าช่วยใครได้หนูก็อยากช่วยค่ะ และอีกอย่างท่านประธานก็จะได้มีกำลังใจในการดูแลบริษัท แล้วก็พนักงานต่อไปค่ะ
ขอบใจมากนะแม่บ้าน
หลังจากนั้น พ่อค้าเขาก็รู้ว่าเงินคือสิ่งสำคัญ แต่มันไม่ใช่คำตอบของทุกสิ่ง พ่อค้ากลับตัวกลับใจเป็นคนที่มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ ตามไปขอโทษพนักงานที่ถูกไล่ออกให้กลับมาทำงานได้ แถมยังช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ภรรยาลุงรปภด้วยนะ
โห ว่าแต่คุณลูกหมูรู้เรื่องของพ่อค้าลึกขนาดนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
นั่นสิคะ เหมือนคนที่สนิทกันยังไงอย่างนั้น
ก็ภรรยาของเขาคือฉันยังไงล่ะ
ลูกหมู ผมขายหมดแล้วเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะ
โอเคค่ะคุณไว้เจอกันที่บ้านค่ะ
ครับ
พวกเราขอโทษนะคะ คือพวกเราไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราขอโทษจริงๆนะคะพ่อคะ ท่านประธาน
คือกะเพราอร่อยดีนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าพวกคุณรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันผิด คุณก็แค่อย่าทำมันอีก และผมหวังว่ากะเพราถาดของผมจะเป็นแรงบันดาลใจทำให้พวกคุณอยากช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะ
ค่ะ พวกเราจะช่วยเหลือคนอื่น
พวกเราสัญญาเลยค่ะ ว่าพวกเราจะปรับปรุงตัวแล้วก็มีน้ำใจ
ครับ ดีครับ
เดี๋ยวแกว่าบีมมันจะช่วยเราแน่เหรอ นี่ถ้าบีมไม่ช่วยเรา เรามีโอกาสโดนไล่ออกเลยนะ
เฮ้ย โดนไล่ออกไม่กลัวหรอก กลัวบริษัทจะเอาเรื่องนะสิ
นั่นน่ะสิ เงินตั้งสองแสนที่บริษัทให้มา ก็ดันเอาไปใช้หมดแล้วด้วย
เราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่มัธยม บีมมันเป็นลูกไล่เรา และทำตามที่เราบอกมาโดยตลอด ครั้งนี้ มันก็ต้องช่วยพวกเราอยู่แล้ว เชื่อสิ
ฟ้า เดียว
บีม
บีม
โอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยคิดถึงอ่ะ
ฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกัน
โหบีมไม่เจอกันนานสวยขึ้นรวยขึ้นไม่คิดว่าจะได้ดีขนาดนี้นะเนี่ย
จริงด้วย
เออขอบใจมากนะบีมที่อุตส่าห์เปิดห้องสูตรต้อนรับพวกเรา
โหยไม่เป็นไรก็พวกเราเป็นเพื่อนกันนี่ แล้วที่พวกเธอนำมาเจอฉันเนี่ยมีเรื่องอะไรจะคุยเหรอ
เออ
เออคือว่า
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ละบีมทางบริษัทฉันงบประมาณก็ยังไม่มีพวกเราก็ไม่รู้จักใครเยอะก็เลยนึกถึงเธอเนี่ยแหละ
ใช่บีม พวกเราก็เลยมาขอให้เธอช่วย ขอใช้โรงแรมฟรีได้ไหม
ได้สิ เรื่องแค่นี้เอง
จริงเหรอบีม
จริงสิ
ขอบคุณมากนะ
ขอบใจมากนะเพื่อน
งั้นฉันขอไปเอาเอกสารก่อนนะ
ได้ได้
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ว
รอดแล้วพวกเราเดี๋ยวดูนั่นสิ
มีอะไรฟ้า
มีจักรยานมาจอดข้างรถเรา
อืม เฮ้ย ไปจอดไกลๆเลยนะเดี๋ยวสนิมจากจักรยานแกจะไปติดรถฉัน
แต่นี่มันที่จอดรถ รถอะไรก็มีสิทธิ์จอดได้นะครับ
อืม
ไม่เอาเดี๋ยว แกก็ไปจอดไกลๆจากรถเพื่อนฉันสิ รถกระจอกกระจอกแบบแกมันไม่สมควรมาจอดอยู่ข้างๆรถหรูของเพื่อนฉันหรอก
ไปไปเลยไปไกล
ไปเลยชิวๆ
ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเลยไงไป
เดี๋ยวฟ้าพอได้แล้ว
บีม
คนที่ขี่จักรยานคนนั้นคือแฟนฉันเอง มิ้ว นี่ฟ้าเดี่ยว เพื่อนบีมเอง
ยินดีที่รู้จักครับ
อ่ะมิวเพื่อนบีมเขามาขอความช่วยเหลือจากบีมน่ะ
เรื่องอะไรเหรอบีม
บริษัทเขาจะเหมาสัมมนาแต่ยังไม่มีงบประมาณก็เลยจะมาขอใช้โรงแรมในการจัดงานฟรี มิวคิดว่าไงดี
ผมว่าอย่าดีกว่า
ทำไมล่ะมิว
เพราะเพื่อนของบีมนิสัยไม่ดี ถ้าอยากจะใช้โรงแรมฟรี พวกคุณก็กลับไปเปลี่ยนนิสัยมาก่อนนะครับ
นี่เธอมีสิทธิ์อะไรมาสั่งเพื่อนรักของฉัน
แกรู้ไหม ตลอดเวลาที่ฉันรู้จักบีมมา บีมเชื่อฟังพวกฉันมาโดยตลอด และครั้งนี้ ก็เหมือนกัน บีม ฉันว่าเธอเลิกกับไอ้ผู้ชายคนนี้เถอะ ดูยังไงมันก็ไม่เหมาะกับเธอสักนิด
ใช่ เธอออกจะดูดีมีฐานะ แต่ดูแฟนเธอสิ ดูยังไงก็กระจอกกระจอก
นั่นสิ กระจอกและยังไม่มีมารยาทอีก
บีม ฉันว่าเธอไปหาผู้ชายดีๆ ที่คู่ควรกับเธอดีกว่านะ
ฉันเห็นด้วยนะอย่ามาเสียเวลากับไอ้กระจอกหน้าจืดนี่เลย
พอได้แล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันเชื่อฟังพวกเธอมาตลอดพวกเธอสั่งอะไรฉันก็ทำ แต่ครั้งนี้ฉันขอสั่งพวกเธอบ้าง
เธอจะสั่งอะไรพวกเราเหรอบีม สั่งมาได้เลยนะ
นี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะที่เธอสั่งแล้วพวกเราจะทำตาม ว่าไงบีม
ฉันขอสั่งให้พวกเธอ ออกไปจากโรงแรมฉันเดี๋ยวนี้
หมายความว่าไงอะบีม
ก็หมายความว่า เรา เลิกเป็นเพื่อนกัน ไม่ว่าใครหน้าไหน ก็ไม่มีสิทธิ์มาดูถูกแฟนฉันเด็ดขาด
ทำไมล่ะบีม พวกเราหวังดีกับเธอนะ
ใช่ทำไมพวกเราจะไม่มีสิทธิ์ดูถูกแฟนเธอล่ะพวกเราพูดความจริงนะบีม
สิทธิ์อะไรนะเหรอ ฉันจะบอกให้ สิทธิ์ที่ว่าก็คือ มิว เขาเป็นเจ้าของโรงแรมตัวจริง
ฮะเจ้าของโรงแรมตัวจริง
ใช่ ผมคือเจ้าของโรงแรมที่พวกคุณจะมาขอใช้สถานที่ฟรีไงล่ะ
สวยแล้ว
เดี๋ยวรีบขอโทษแฟนบีมเขาสิ
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ตาผมมันไม่มีแววเองครับ
คุณมิวคะช่วยพวกเราเถอะนะคะไม่งั้นพวกเราต้องแย่แน่ๆเลยขอร้องนะคะคุณมิว
พวกคุณออกไปเถอะครับ ไม่อย่างนั้นผมคงต้องเรียกรปภ
บีมช่วยพวกเราหน่อยนะช่วยคุยกับแฟนเธอให้หน่อยสิ
ช่วยเราหน่อยนะเพื่อน
ฉันคงช่วยอะไรพวกเธอไม่ได้หรอกพวกเธอทำตัวเองทั้งนั้น
บีม
ไปสิครับ รปภรปภ
แล้วเราจะหาเงินสองแสนมาจากไหนแล้วเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน